เย้สวัสดีทุกคนเลย วันนี้อยากจะบอกเคล็ดลับของแพงเนาะวิธีใช้ time zone นะหรือว่าเวลาเนี่ยคน คนละแบบกับโลกมนุษย์นี่นั่นหมายความว่าอะไรจำไว้นะ ถ้าคุณจะไปให้ทันเสมอนะในทุกหนทางเลย แล้วในโลกมนุษย์เนี่ยหรือสิ่งที่เห็นตรงหน้าเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ทันนะแต่ถ้าคุณจูนซอสอยู่นะหรือว่ารู้แต่ทำในคลาส The Divine ภาคสี่นะหรือว่าคลาสสมาธิจูนซอสนะเนี่ยเขาเรียกว่าใช้เวลาคนละ time zone กับโลกมนุษย์เลย ไปก็จะไปถึงทันเวลาแล้วก็ ทุกอย่างจัดเรียงอย่าง วี ไอ พี ด้วยเนาะหรือทางลัดก็เป็นคาถานำโชคนะลองไปฟังกันดูได้ในเซตจูนจิตคาถานำโชค จงรู้ไว้เลยว่าสำหรับคนที่จูนซอสแล้วเนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ และมีความมหัศจรรย์เสมอ แล้วก็อะไรที่มันดูเหมือนบล็อกเนี่ย ถ้าคุณไปตามความคิดของมนุษย์นะหรือคิดสันดานเก่าของเราเนี่ยก็จะมีแต่เรื่องข้อจำกัด หรือว่าเจอไปอย่างไรก็ไม่ทันเนาะหรืออย่างไรก็ตามก็จะถูกหักถูกกั้นก็เรียกว่าบุญมีแต่กรรมบังเนี่ยมันเป็นอย่าง